ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามผู้ติดตาม ปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้เราก็มาดูก็ โอเคนะครับ ต้นใสก้านเริ่มใสแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ปลูกมาประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ครับต้นตรงหน้าเล้าหมูป่านะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เราก็มาอัปเดต ดูกันเรื่อยๆนะครับดูกันเรื่อยๆนี่ครับ นี่ เริ่มโอเคนะครับ3 สัปดาห์นะครับตอนนี้ อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่3 สัปดาห์ สำหรับมูซานคิงนะครับ ยอด เขาอย่างนี้ก็ เขาเรียกอะไร ยอด โอเคนะครับเรียกยอดไม่ใช่แตกธรรมดาครับเรียกยอดไหลนะครับ ยอดไหลนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ก็3 สัปดาห์นะครับมูซานคิงนะครับ นี่ครับ นี่ ต้นสูงอยู่นะครับปลูกไป3 สัปดาห์ ก็ เราก็ปรุงดินด้วยสารฝันปรับปรุงดินนะครับ สารฝันปรับปรุงดิน เราก็ใช้สารปรับปรุงดินของเราครับผสม แล้วเราก็มาปลูกทำโคให้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจสารฝันปรับปรุงดินก็โทรมาได้นะครับ 062 567 8114 นะครับปลูกไว้กินเองปลูก5 ต้น 10 ต้นอะไรพวกนี้ ครับ นี่นะครับนี่มูซานคิงนะครับมูซานคิง ใบใหญ่3 สัปดาห์อีก 4-5 วันนี้ก็น่าจะครบ1 เดือนแล้วนะครับมันเพิ่งเริ่มรัดนะครับเริ่มรัด อันนี้ก็ นี่ครับ เริ่มแตกนะครับเริ่มแตกนี่เริ่มแตกอีกครับเพื่อน นี่เริ่มแตก มูซานคิงนะครับเพื่อนๆสนใจสารฝันปรับปรุงดินก็โทรมาได้นะครับ 062 567 8114 นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ